สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดบอลสูงต่ำกับเฮียซ้ง รายการที่จะวิเคราะห์ทีเด็ดสูงต่ำเต็มเวลาเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย สนับสนุนโดย หนึ่งสองสาม วิน หนึ่ง มิติใหม่แห่งการเดิมพันระดับพรีเมียม และระบบแนะนำเพื่อนที่ดีที่สุดในตอนนี้ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับในศึกฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพ ตูนิเซียจะพบกับมาลี คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับ ตูนิเซียผลงานล่าสุดเนี่ยเป็นการลงเล่นในศึกอาหรับคัพ แล้วก็แพ้ให้กับแอลจีเรียมา สองประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ส่วนทางมาลีล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับมาลาวี สองประตูต่อศูนย์ในเกมกระชับมิตรนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรในบ้านตูนิเซีย แล้วก็เป็นตูนิเซียที่เอาชนะมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมนี้เนี่ย ตูนิเซียเนี่ย ชื่อในอดีตถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ในช่วงนี้เนี่ย ผู้เล่นก็ถือว่าถ้าเทียบกับมาลีตอนนี้มาลีเหมือนจะมาแรงกว่านะครับ ตูนิเซียเนี่ยนำทัพมาโดยวาบี้คาซี่นะครับกองหน้าของแซงเอเตียน แต่ทางมาลีเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ ผู้เล่นที่พอมีชื่อเสียงเนี่ยอย่างอีฟบิซูมากองกลางตัวเก่งของไบรตันนะครับ แล้วก็มี กลางคู่กันกับอีฟบิซูมาอย่างโมฮัมเหม็ดกามาร่านะครับกองกลางตัวหลักของเรดบูลซาลบวก นอกจากนั้นนะครับยังมีกลางรุกตำแหน่ง playmaker อย่างอามาดูไฮดาร่าของอาเบไลป์ซิก และยังมีมุซาเชเนโปนะครับปีกตัวจี๊ดของทาง เซาท์แฮมป์ตันนะครับกองหน้าเนี่ยก็ใช้เป็นอิบราฮิมาโกเน่ ของทางซาบบอกนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะในสายตาของเฮียนะครับเกมนี้เนี่ยสกอร์สูงต่ำเนี่ยเขาต้องการแค่สองลูกเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับมองว่ามาลีและตูนิเซียเนี่ยทั้งคู่มีเกมรุกที่ดีพอสมควรนะครับดังนั้นคืนนี้เนี่ยอย่างแย่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับมองว่าสองลูกน่าจะแตะได้ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะทะลุได้ด้วยซ้ำนะครับมองว่าคู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่จะออกสกอร์สูงได้เพราะว่าบอลแอฟริกันเนชั่นคัพส่วนใหญ่นะครับมักจะออกสกอร์ต่ำโดยตลอดเลยนะครับแต่ยังไงเกมนี้มองว่าสูงได้เพราะว่าทั้งคู่มีเกมรุกที่ดีนะครับให้กดไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับในศึกโคปาอิตาเลียอตาลันตาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวเนเซียคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับอตาลันตาและเวเนเซียเนี่ยเป็นทีมในระดับกันโชเซเรียอาทั้งคู่นะครับผลงานล่าสุดของทางอตาลันตาคือการบุกไปถล่มอูดิเนเซ่หกประตูต่อสองส่วนทางเวเนเซียเนี่ยล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอ ซี มิลาน สามประตูต่อศูนย์เกมนั้นเวเนเซียโดนใบแดงไปด้วยหนึ่งคนนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดเนี่ยในบ้านของอตาลันตาเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมนั้นอตาลันตาเป็นฝ่ายถล่มไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ เกมนี้เนี่ยทางฝั่งของอตาลันตานะครับก็ดูแล้วเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บอยู่ สอง รายนะครับ ดูวานซาปาต้าและโรบินโกเซน ส่วนที่ติดโทษแบนก็มีมาลีนอฟกี้ โจเซฟ อิลิซิต และราฟาเอลโตลอย ส่วนทางเวเนเซียเนี่ยมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บ หนึ่ง รายนะครับ นั่นคือโซเฟียนคียินนะครับ ส่วนที่ติดโทษแบนไปเนี่ยเป็นเซนเตอร์นะครับ นั่นคือมิเชลซาโวโบดานะครับ แน่นอนว่าถ้าดูขุมกำลังอตาลันตาค่อนข้างเหนือกว่าเยอะมากนะครับ ถึงแม้ว่าดูวานซาปาต้าจะเจ็บนะครับ ก็ยังมีกองหน้าอย่างมาริโอปาซาลิชนะครับ ที่ยืนเป็นผู้เล่น false nine ให้กับทีมได้ ดังนั้นเนี่ยคืนนี้นะครับมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะออกสูงได้นะครับ เวเนเซียหรือว่า เอ ซี เวนิสเนี่ยน่าจะต้านยากเหมือนกัน และถ้าเปิดหน้าแรกเมื่อไหร่มองว่าสกอร์สูงนี่มาไวแน่นอนนะครับ มองว่าคู่นี้สามเม็ดเอาไม่อยู่นะครับ น่าจะขึ้นถึง สี่ ได้ สามหนึ่ง สามสอง มีแน่นะครับ ให้กดไปที่สกอร์สูงดีกว่านะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ สเปอร์และเชลซีเป็นทีมในระดับพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผลงานล่าสุดของทางสเปอร์คือการลงเล่นในศึก เอฟ เอ คัพแล้วก็เอาชนะมอร์แคมป์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางเชลซีล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเชสเตอร์ฟิลด์ห้าประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันเกมแรกในบ้านเชลซีนะครับ แล้วก็เป็นเชลซีที่เอาชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ เกมนี้เนี่ยเชลซีค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ทางฝั่งสเปอร์เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าข่าวร้ายนะครับ เพราะว่าซองเฮงมินได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนที่ยังเจ็บอยู่ก็มีคริสเตียนโรเมโร สตีเฟนเบิร์กไวลุ้นเช็คฟิต ทางเชลซีเนี่ยมีเจ็บ สาม รายนะครับ เทรเวอร์ ชาโลบา ริสเจม และเบนชีเวล ส่วนที่ลุ้นเช็คฟิตเนี่ยมีเตียโกซินวา เอ็นโกโลกองเต้ และเซซ่า แอสปิลิกเวตา ส่วนเอดูอาร์ดเมนดี้ไปรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นครับ เกมนี้เนี่ยทางสเปอร์ก็น่าจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง ผู้รักษาประตูฮูโกยอริสนะครับ เซนเตอร์ สาม คน เบนเดวิส เอริกไดเออร์ และดาวิสันซานเชส กลาง สี่ คน เซจิโอ ริเกลอน ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก โอลิเวอร์ สกิป และเอเมอร์สัน รอยัล กลางรุก สอง คนนะครับ ลูคัส มูรา และจิโอวานนี่ โลเซลโซ หน้าเป้าใช้เป็นแฮร์รี่ เคน ทางฝั่งเชลซีก็น่าจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเกปา อาริซาบาลันกา เซนเตอร์ สาม คน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เตียโก ซินวา และมาลองซา กลาง สี่ คนนะครับ ใช้เป็นคาลัม ฮัสซัน โอดอย ซาอูล ยีเกต มัตเตโอ โควาซิต และมาคอส อลอนโซ กลางรุกสองคนนะครับเมสันเมาส์กับฮาคิมซีเยกหน้าเป้าโรเมลูลูกากูนะครับเกมนี้อย่างที่เกริ่นไว้นะครับนั่นคือเชลซีเนี่ยมีความได้เปรียบอยู่พอสมควรตุนไว้สองประตูนะครับแล้วยิ่งเป็นเกมสำคัญแบบนี้เชลซีเนี่ยมักจะครองเกมไว้และไม่ไม่เปิดหน้าแรกนะครับจะใช้ความรัดกุมเข้าสู้นะครับมองว่าเกมนี้เนี่ยสเปอร์เหนื่อยแน่นอนนะครับเชลซีน่าจะครองเกมเหนือกว่าแต่ประตูเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นน้อยนะครับมองว่าคู่นี้เนี่ยไม่น่าถึงสามลูกนะครับเต็มที่เนี่ยก็ให้แค่สองลูกมีโอกาสจบเสมอด้วยการมีสกอร์ทั้งสองฝ่ายหรือเชลซีอาจจะเฉือนชนะได้แค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นดังนั้นคู่นี้นะครับกดไปที่สกอร์ต่ำเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ สูงต่ำคู่สุดท้ายนะครับในศึกซุปเปอร์โคปาอิตาเลียอินเตอร์มิลานจะพบกับยูเวนตุสคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสามของค่ำคืนนี้นะครับอินเตอร์มิลานจะเรียกว่าเจ้าบ้านก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเตะที่จูเซปเป้เมียซ่านะครับก็เหมือนบ้านของอินเตอร์นั่นแหละครับ ผลงานล่าสุดของทางอินเตอร์เนี่ยเป็นการลงเล่นในศึกกันโชเซเรียอาแล้วก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะลาซิโอมาได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางยูเว่ล่าสุดเนี่ยเรียกได้ว่าพลิกนรกเลยนะครับใช้ผู้เล่นสิบคนพลิกกลับมาเอาชนะโรม่าด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามหลายๆท่านดูเกมนั้นเนี่ยพอโรม่านำ สามหนึ่ง ยูเว่โดนใบแดงเนี่ยบางคนเนี่ยถึงกับปิดจอไปเลยนะครับแต่กลับมาตอนเช้ายูเว่พลิกกลับมาชนะได้เฉยเลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับยูเวนตุสในเกมที่ผ่านมาคู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดในบ้านอินเตอร์นะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เกมนี้เนี่ยอินเตอร์ถือว่าผู้เล่นค่อนข้างพร้อมนะครับแต่ยูเว่เนี่ยทั้งเจ็บทั้งแบนเยอะเหมือนกันนะครับผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บก็จะมีเฟเดริโกเชียซาเลออนโดโบนุชชีและดานิโลส่วนที่ติดโทษแบนไปก็มีฮวนกวาดาโดและมัตไทเดลิตนะครับอินเตอร์คืนนี้น่าจะมาในแผน สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเป็นฮันดาโนวิชเซนเตอร์สามคนบาสโตนีเดอร์ฟรายและสคริเนียกลางห้าคนนะครับอีวานเปริซิตซานฮาโนกลูโบรโซวิชและนิโคโลบาเรล่ารวมไปถึงดุมฟรีคู่กองหน้าใช้เป็นลาทาโรมาติเนสและเอดินเชโกส่วนทางยูเวนตุสนะครับน่าจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นวอลเชสเชสนีนะครับแบ็กซ้ายอเล็กซานโดรแบ็กขวาเดชิโยคู่เซนเตอร์รูกานี่ยืนคู่กับคิเอลินีกลางสี่คนเดยานคูลูเซฟกี้มานูเอลโลคาเตลลี่โรดิโกเบนทันคูและอาเดรียนราเบอตคู่กองหน้าเป็นเปาโลดิบาล่ายืนคู่กับมอยเซ่คีนนะครับแน่นอนว่า เกมนี้เนี่ยทั้งคู่มีกองหน้า ที่มีความคมสูงทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งฝั่งอินเตอร์เนี่ยมีเลาทาโร่มาติเนสกับเอดินเชโก ทางยูเว่เนี่ยมีเปาโลดีบาล่าที่พอจะพึ่งพาได้ในส่วนของการจบสกอร์นะครับ ดังนั้นคืนนี้มองว่าทั้งคู่มีเกมรุกที่ดี เกมรับก็ถือว่าเสียประตูบ่อยทั้งคู่ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นคืนนี้มองว่าน่าจะมีประตูเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย และน่าจะออกสกอร์สูงได้นะครับ สามเม็ดน่าจะแตะได้ มองว่าคู่นี้สกอร์สูงได้นะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้นั่นก็คือมาลีสกอร์สูงอตาลันตาสกอร์สูงเชลซีสกอร์ต่ำและสุดท้ายยูเวนตุสสกอร์สูงนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้นั่นก็คือแอลจีเรียสกอร์สูงแมนฟิลด์ทาวน์สกอร์ต่ำซันเดอร์แลนด์สกอร์สูงและสุดท้ายเรดดิ้งสกอร์ต่ำนะครับ